โอ้ยของเหรอ อันนี้ของฝาก นอนทำไม ปวดหีโอ้ปวดหัว ไม่คุยอารมณ์เสีย ไอ้แววมาบ่ะ ไปอย่างออกล่ะ
โอ้ยจะออกอีหยัง
วางวิ่งก่อน โอ้ไฟประมวงกินแน่สู บอกม่วงกินหน่อยเหนื่อยอารมณ์เสีย อันนี้คือต้อนรับอะไรเอ่ย
พี่แถวสี่ที่นั่งอันนั้นพี่ขอใช่ไหม
ไม่มีจ้ะเรื่องอะไรจ๊ะ
พี่แถวอ่ะ
ตัวไหน
สี่ที่นั่งอะค่ะ
มีของตัวไหนล่ะต้องถามว่าตัวไหน
ไอตัวใหม่ล่าสุด
ตัวธรรมดาหรือว่าตัวที่เป็นอัสแตนเลส
อันจะไอตัวสแตนเลสที่แอมเคยขอถาม
เอ้ยเลิกแล้ว
ไอตัวที่พี่ส่งวันนั้นน่ะรุ่นใหม่น่ะ
มันมีตั้งหลายตัวมันก็ใหม่ไม่ใหม่พร้อมกัน
อืม รุ่นเนี้ย
จะสั่งก็รีบสั่ง ช่วงนี้ช่วงหน้ามะม่วงเหรอกินมะม่วงเยอะแยะเลย
กินไหม
ฉันก็ให้เด็กเข้าฝานให้กินอยู่ฉันไม่นี่ฉันไม่
บีด้า
ว้า เดี๋ยวอันไหน
อุ้ยทำให้เขาตกใจ
สั่งมาแล้วเหรอ
ไม่แม่เดี๋ยวเพิ่งได้ประกาศผู้ชัยชนะไง
ชนะแปลว่า ไปซื้อ
ก็เดี๋ยวเขาเซลเดี๋ยวประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์อ่ะ
เดี๋ยว
50 ตัว
ก็เลยไม่ดี
โรงพยาบาลมหาราชไม่เกิน2 อาทิตย์เพราะว่าเขาประกาศผลผู้ชัยชนะเมเจอร์ชัยชนะแล้ว
โอ้ย
ต้องมีนะ ว่าถามตอนนั้นบอกว่ามีตลอด
มันก็มีไงเพิ่งเลิกเมื่อวานเนี่ย อ๋อ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ชื่อว่าอะไรนะ
มีได้ตัวใหม่อ่ะ สีเงิน
อ๋อมี
โอ้ตกใจหมด
อันนั้นมันไม่ได้ชื่อวีด้าอันนั้นมันชื่อเลเวล
ไหนเลเวลรูปแบบไหน
อลูมิเนียมไงไอสแตนเลสไง กี่ตัวนะ
50
เช็คของกันนะจ๊ะ
อีกประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละ
เอา นั่งดีดี
แต่ว่าอาจจะเร็วกว่านั้น
ทำไมมารอบนี้เป็นสาวไวจัง
เป็นสาวนี่คือดีหรือไม่ดีคะ
แต่ก่อนไม่เห็นเป็นสาวเลย
เป็นอะไรคะ
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
ตอนนี้ก็เป็นเด็ก
เอาเสื้อใหม่เหรอ
มันตัวเท่าไหร่นะ 3,000เท่าไหร่นะ
เอาเปิดจะไปวางเดี๋ยวจะออกมา ผู้จัดการเป็ดอยู่ไหม ฮะ หยุด หยุดก็ถือแต่อันนี้ไปอย่างเดียว ตอนที่นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยงานเยอะมาก งานเยอะแบบ ไม่ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อันนี้คือเมจินครราชสีมานะคะ ดูค่ะดู สินค้าเขามีให้เลือกหลากหลายนะคะสวยงามตามท้องเรื่องสวยจริงๆเลยค่ะ ว้าว ว้าว ตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้าแล้วเว้ยเขาขายไปแล้วเหรอ ตายตาย จบเลยค่ะ มามีก่อนนะ